ฝนแซวนะคะน้อง บรรยากาศเสียงอ่อยๆเสียงอันบ่เต็มคอบ่เต็มวัดนะพี่น้อง โอ้ <coughs> ไอนะคะพี่น้อง เงียบๆน้อยๆพี่น้องเสียงก็บ่มีนะ เสียง แตกสาวนะผู้เฒ่าสาวแตกสาวใหญ่นะคะพี่น้องนะโอ้แตกสาวใหญ่เพื่อสิมีผัวใหม่นะคะพี่น้อง <laughs> ว่าซั่นว่า บรรยากาศ <coughs> เสียงนะคะพี่น้องเสียงบ่มีแล้วนะคะ เสียง หาเสียงบ่มีแล้ว บรรยากาศนะคะพี่น้องใส่ถุงมือเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิเอาถุงมือออกมาใส่นะคะพี่น้อง จ้ะเย็นนะคะพี่น้องอากาศนะคะมืดฟ้ามืดฝนนะคะพี่น้องเอ้ย <coughs> อากาศเฮาบ้านเฮาเนาะ นี่จ้ะ ใส่ถุงมือ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถุงมือ เย็นๆนะคะพี่น้องอันดูแลสุขภาพก่อนเด้อพี่น้อง บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นโอ้ยสวัสดีจ้าน้องมาดามกลมจ้าพี่เพ่นก็อู้ยตั้งแต่อันฉีดวัคซีนมาอันวัคซีนโควิด อันนี้ก็ว่ามื้อวันนั้น ศุกร์สิไปฉีดอีกวัคซีนอัน ไข้อัน หวัดใหญ่เด้อนะอันเอาไปมันเสียงไปแล้วนะคะ หนาวสั่นอึดอึบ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 มื้อวานนี่กินยาพารารัดไว้อุ้ยว่าซั่น ฮอฮอฮอฝนตกแม่นตกอากาศมืดตกอีหลีแหละนะ บ่ได้กลับกล้องให้เบิ่ง หนาว เสียงก็บ่มีแล้วล่ะ ไออยู่ฮอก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 บ่ได้นอนเบิดคืนไอไอไอและเสลดเนาะซื้อยานั่นมาซื้อยามาจากเมืองไทยนะมืดมืดแม่น มืดมืดนั่นละ มืดมืดหนาว ต้องพันคอ เย็นคอแหบมันอยู่แหบแหบเสียงก็บ่มีเด้อ เสียงก็บ่มีมื้อวานก็ไอไอบ่ได้ไปหาไผเสาร์อาทิตย์ก็นอนคลุมโปงเนี่ยมันหนาวแบบมันหนาวข้างในตั้งแต่ไปฉีดอัน กินยายังโอ๊ยยาแก้ไอนั่นกรอกเอากรอกเอายาแก้ไอนั่นมันไอไอแห้งไอ ไอจนบ่ได้นอน ไอไอจนได้ลุกขึ้นมาใส่แพมเพิร์ส จนได้ลุกขึ้นมาใส่แพมเพิร์สแหมไอหลาย ไอปานใดก็ปู เหี่ยวหยอดเหี่ยวเหี่ยไอ ยาแก้ไอก็ซื้อมาไว้ ยาพาราก็กินมื้อเช้านี่ก็กินแล้วก่อนออกมา โอ้โอ้โอ้ยตายตาย ตั้งแต่มันไป กระเต้าส่วนก็ยังอันยังดีอยู่เนาะ พอไปฉีดยาอันวัคซีนมาแล้วโอ้ย โอ้ยเนาะมันอากาศมันหนาวมันสิหายไวบ่เฮาออกมาอยู่จั่งซี้แหม ใส่เสื้อสี่ตัวเด้อมื้อนี้ สี่ตัว สี่ตัวห้าตัวก็มานี่ มันเย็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 นจักก็เย็นยังไงเสอะบ่รู้บอกบ่ถูก หนาวบ่อยากอันนั้นเมื่อยบ่อยากลุกอยากแซวยามมื้อเช้า บ่อยากลุกอยากแซวเลย เบิ่งบรรยากาศถอดถุงมืออีกก่อนถอดเข้าถอดออกอยู่นี่ล่ะ เออ ใส่หนาๆโอ้โฮจักว่าเสื้อก็รู้อยู่เนาะอยู่นี่น่ะหนาบ่หนาเหอะ ใส่หลายก็แดดออกมาเมื่อวานนี่ร้อนช่วงเช้าช่วงแลงมาโอ๊ยบ่ายเย็น หนาวลมพัดวีวีวี เดี๋ยวๆใส่ถุงมือก่อน อันแหย่ก็แหย่เข้าไปแหย่ไปหูหูเดียวสองหูเดียวโอ๊ยว่าซั่นว่า มัน เมื่อยว่าซั่นว่า เออ หนาวมาบาดเดียวแม่นบ่ เออ เมื่อวานนี่ก็ตอนเช้าเนาะแดดอยู่เมื่อวานนี่แดดอยู่ เฮ็ดจงโปงเลยแดดอยู่เมื่อวานนี่เห็นบ่มืดเห็นบ่บรรยากาศเห็นบ่ครึ้มฟ้ามืดเห็นบ่ ไปมาถึงก็เฮ็ดกับข้าวแล้วเมื่อวานนี่ก็นอนไอมันไอแห้งๆไอแบบ ไอมันเป็นจั่งใดไอแบบ พาไอให้เราพาเราเหนื่อยเราหอบจั่งซี้นะ ไอแบบ สุดนี้ เป็นหวัดสุดนี้อันเสลดสิออกมาอยู่แต่ซุครั้งมันสิบ่เป็นบ่มีเสลดไอแล้วคอมันแห้งเมื่อวานนี้คอแห้งแห้งแห้งแบบคอเป็นเหนียวหยุบๆๆๆๆพอกลับมามากินยาแก้เสมหะ ยาแก้เสมหะยาแก้ไอ ยาแก้ภูมิแพ้โอ้โฮสารพัดสิยาเดะอัน น้องมาดามกลม สารพัดยากรอกๆๆเข้าไปสิเป็นอันบริษัทยาแล้ว เออ แต่ว่าสิสร้างโรงบาลเองซะแล้วล่ะ สวัสดีจ้าว่าซั่นว่าโอ๊ยน้องจันบ่ เสียงคอแหกเสียงแห้งเสียงแห้วเสียงบ่อั่น แซ่บนัวเสียงอยู่แตกโอกๆปานแต่อันสาเป็นสาวอันเป็นสาวรุ่นใหม่เด้อสาวเป็นสาวใหญ่แต่สาวรุ่นเฒ่าเด้อ ว่าสิสแตกสาวรุ่นใหม่สิไปหาผัวใหม่แล้วว่าซั่นว่า เออ ส่ำกะ แม่น ไข้หวัดแบบ ไปหา ยาเดียวว่าซั่นว่าโอ๊ยจักว่าสิจั่งจั่งใดเนาะยานั่นสิไปหาเอาแบบใดเนาะ ยาน่ะโอ้ กิน ยาแก้ไอไอไอแบบใดก็จูบใส่ เออ กินยาแก้แพ้ จักสารพัดสารเพ ยานั่น พาราแด่ ยาแด่ กินแล้วก็นอน โอ้ย ตื่นขึ้นมา ตื่นเดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็ไอ ไอ ไอหลายจนเหี่ยวหยอดเหี่ยวเหี่ย คันว่าไอ อันคันภูมิแพ้ก็จาม เอาจามก็เข้าไปพี่น้อง จามก็จามทีหนึ่งก็ออกทีหนึ่ง ชิบ ว่าซั่นว่า โอ้ บ่ มันบ่ชิบแล้ว มันเปียกน้อยพุ้นละ แต่ละมื้อเนาะ คนเฮาเนาะ แม่น นี่ละ ไปตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนแพ้วัคซีนมานี่แหละ มันเป็นร่างกายเฮาเปลี่ยนไป ว่าสังเกตเจ้าของอยู่เด้ ว่าสังเกตเจ้าของอยู่ มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไป <coughs> มันไอแบบมันไอแห้งๆ ไอแล้วก็เจ็บคอ คอมันเป็นเหนียว คอ เมื่อวานนี่คอแห้งแห้ง คอแห้งแห้งเมื่อวานนี่ ไปหายาหยังจ้า ว่าซั่นว่า ไปหาหมอ โอ้ย หมอก็ให้หยัง ซีโร ว่าซั่นว่า มีแต่ซีโร ว่าซั่น ยังอัน นี่ก็ซะว่ามื้อนี่ก็สิไปเจาะเลือด เจาะเลือดแล้วก็สิให้ลูกนัดหมออันไปนวด ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง จัดการหยังเหีย ไปหา สิไปอันเอ็กซเรย์ปอดบัว ไอ้ปอด ไปเอ็กซเรย์อันลำไส้อีก โอ้ย ตาย ห้า หก เจ็ดใบ ยังบ่ทันได้ดำเนินการหยังเหีย ไปหาหมอตั้งแต่วันที่ 6 พุ้นน่ะ บ่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวก็เป็นนั่น เดี๋ยวก็เป็นนี่ โอ๊ย ค่าหมอก็สิว่าซั่นว่า สิไปอันนั้น อันหมุนเงินก็หมุนบ่ทัน พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า หมุนเงินนั่น เดี๋ยวก็เอามาให้แหน่ วน เอามาให้แหน่ ว่าซั่น เกี่ยวข้าว ว่าซั่นว่า เอามาให้แหน่ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวก็นั่น เนาะ หาไผ พาคนบ่ซอยกันก็สิไปซอยไผเนาะ พี่น้องเฮา ทางพุ้นก็บ่มีรายได้เนาะ ทางนี้ก็ผลิตเงินนะจ๊ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวลงขี้ตม บอกอดเอา ว่าซั่นว่า เกี่ยวก็เกี่ยวไป ว่าซั่นว่า แบกไป ว่าซั่นว่า เนาะ แบกเกี่ยวข้าวนาขี้ตมบ่เนาะ โต๊ะก็นั่งบ่ได้ ว่าซั่นว่า
Ah non, t'es chef de rang ?
นั่งบ่ได้ <coughs> กับบรรยากาศเนาะ โอ้ย ผัดไทย <coughs> ยายศรีก็จักสามมื้อเป็นสี่มื้อไข้ ว่าแต่ผัดไทยเด้อ เหนื่อย ย่างมาแค่นี้ก็เหนื่อยเด้อพี่น้อง แต่เก่าแต่ก่อน โอ้ย หาวดอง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  เดินชิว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 พู้นแหล้ว แล้วทุกมื้อนี่พุ้น อีกาก็หลายหลายเด้อ อีกาก็ได้ บินแตกอยู่สวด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  พุ่น นึกว่านกอันนั้นมันนึกว่าอันนกอันว่า หมานปีนี้ข้าว ข้าว ยังทันว่าเกี่ยวบ่ทันแล้วเฮียข้าวมันเป็นนาตม มันงามหลายบางวันที่มันนาตมนั่นก็สิได้พอกินอยู่ดอกจัก 60-70 กระสอบสิได้อยู่บ่ พอได้กินพอได้ขาย ลงทุนไปหลายอยู่แต่สว่าสิบ่ได้คืนจักเที่ยปีนี้ข้าวก็คงสิดีอยู่ดอกบ่ได้เอาข้าวเขมรมาแล้ว มันคงสิได้กินดีอยู่ดอก สิได้ข้าวสิมีราคาอยู่ พอสิได้ค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ว่าซั่นวะ เป็ดพุ่น นกเป็ดน้ำเนาะเดี๋ยวก็บินเพิ่นก็บินลอยอันนกยูงไปไสเนาะ บ่เห็นนกยูงแม่อันน้องมาดามกลม เพิ่นไปมุดอยู่ในป่าบ่ นกยูงน่ะ อยู่สองตัว ทุนหายบ่มันมาตามทุนหายน่ะก็ขอให้มีกินอันขอหันอัน พอได้มีกินมีอยากพอได้กินแล้วบ่ได้ซื้อข้าวเนาะ หากับหาหญ้าก็กินอยู่เมื่อวานนี่เขาก็ไป อัน ได้หนูมา ได้ปลาไหลมา ได้หมูป่ามาว่าซั่นว่า พอได้กินได้อยากอยู่บ้านเฮามันอยู่ติดเขาติด ห้วยติดนั่นเนาะ <coughs> เสียงก็ห้อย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  <coughs> ก็ยังว่า บรรยากาศเนาะบรรยากาศโอ้ยเพิ่น ยามมื้อเช้าก็คนก็ย่างแตกตึมตึมๆว่าซั่นว่าบ่มีหยังดอก ได้เลาะหาผู้นั้นแด่บางมื้อก็บ่ได้เลาะดอกว่ามาดามกลมเวลายุ่งหลายเนาะเวลาเราขึ้นเฮ็ดงานเราก็เงียบกริบหายจ้อยพู้น มื้อช่วงบ่ายนี่บ่อันมื้อช่วงบ่ายนี่บ่มีงาน <coughs> งานก็ลดถอยลงแล้วล่ะมันออกมาดามกลมเว้ย หาทุกมื้อนี่อันคันว่า มาถามเราอยู่เดะ จะเอาชั่วโมงจักบาทว่าซั่นว่า เป็นจั่งใดผัดไทยเอ้ยไปเรียนหนังสืออีปึก เงียบเกรียบอีปึกก็ปวดหัวทั้งหัวฟูทั้งเฮ็ดกับข้าว อะ สู้ไปเฮา ได้แค่กำลังถึงใดก็ถึงนั้นน่ะ มาถามเฮาว่าอันเอาชั่วโมงจักบาทว่าซั่นว่า บอกว่าเอาชั่วโมงหนึ่งละสตาร์ตว่าซั่นว่าให้ฉันเบิ่งงานก่อนเด้อว่าซั่นว่าอัน คือ เก่าปึกเออนั่นละซั่นไปแต่ละมื้อไปเรียนหัวฟูหัวฟ้าไปว่าซั่นว่า <coughs> ไปถามว่าเอาชั่วโมงสักบาทอันสตาร์ตว่า15 บาทว่าซั่นว่า สตาร์ทแต่ว่าอยู่เมืองนี่มันแพงอยู่แล้ว มีอยู่สองเมือง อันนูยี่กับอันอยู่เมืองนี่ล่ะ เขาเอิ้นเมืองเศรษฐีนะจ๊ะ เมืองเศรษฐีจ้ะ ว่าซั่น เมืองเศรษฐี ค่าบ้านบ่ต้องถามเด้อพี่น้องเด้อ แพงเด้อเนาะ น้องมาดามกลุ่ม เพราะว่ามันอยู่ในเมืองหลวง อยู่ในเมืองนั่น บ้านเขามีแต่ตึ๊ดๆๆๆ หลังว่าซั่น ของเฮาก็โว้ย อัน 45 ตารางวา 45 ตารางวา 45 ตารางวา ขายนี่ก็บ่พูดแล้ว เกือบ 20 ล้านพู้นละ แต่เราว่าพอได้ขาย มื้อใดสิได้ขาย ว่าซั่นว่า หาว่าสิซื้อไว้ โอ้ สวัสดีค่ะคุณย่าค่ะ ว่าซั่นว่า ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ บ่เอาโดนหรอกค่ะ เอา 15 นาที เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง มื้อวานนี่ก็ตัด มื้อนี้ก็สิมื้อแลงก็สิไปขึ้นบ้านนั้น WANPEN สตอรี่นะ ไปขึ้นนะ ขึ้นไลฟ์เก็บหมู่ไปเล่นไปนะพี่น้อง พอให้มันได้นั่น สะสมเก็บซ่องไว้นะ เฮ็ดงานจุดนี้ว่าซั่นว่า จะสิเว้าเรื่อง เดี๋ยวเว้าเรื่องอันนี้เนาะ เว้าเรื่องอัน เพิ่นมาถาม เพิ่นมาถามค่ะ เพิ่นมาถาม อยากจะรายจ่าย ถามแต่รายได้แม่นบ่ แม่น บ่ต้องถามจ้า แล้วสิ้นเดือนเนี่ยก็ขอมาค่าเทอมหลานอีก บ่พอ เขาบ่พอ เพราะว่าเขาได้โบนัสเขาสิคืนให้ <coughs> ค่าเทอมเนาะ แล้วหลานสาวก็เรียนอันมหาลัยอันบูรพาศรีราชาเนาะ อันบูรพานี่ก็โรงเรียนดังของชลบุรีล่ะ ที่เป็นพันๆ ไร่เนาะ ขนาดขี่รถอ้อมมื้อนั้นก็ไปส่งหลาน อันไปรับเอาหมู่หลานไปกินข้าวมื้อแล้วเขาสิส่งกลับขึ้นเครื่องบินนั่น โอ้ย ขับรถก็บ่ถ้วยย้อน หลายคณะหลายอัน อันนั้น อันนี้เขาเรียนหมออันนั้นก็ เขาเรียนหมอด้านคณะอัน ของอันโรงงาน อันฉุกเฉิน อันโรงงานเขาเรียนน่ะ เกี่ยวกับโรงงานเป็นหมอนั่นน่ะ ฉุกเฉินอ่ะ ไปเข้าเวลาน่ะ เขาก็สิไปฉุกเฉิน เขาก็วิจัยวิเนอันนู้นอันนี้ของเขาเนี่ยล่ะ เขามักทางใดก็ไปทางนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ทางนี้ก็ทางนี้ ทางนี้ก็ทางนี้นะ อันนี้ก็เช้ามา อันนี้ก็เพิ่ม จ่ายค่าเทอมผู้ใหญ่ผู้น้อยบ่ทันได้จ่ายเฮียผู้น้อยก็ยังเรียนม.อยู่ อีก2 ปีปีนี้ ปีแรกอันนี้ก็ชื่อว่าอันมีอันหยังอีกของอันหยังอำเภออันเมลี่อีกของอันหยังของเขาก็บ่ฮู้จักยากเลือกยากเรียกอีหลีบ่ถูกเนาะอันภาษาฝรั่งเศสนี่นะแม่อันมาดะน้องมาดามกลุ่ม จักข่อยก็บ่ฮู้กับเขาข่อยก็งงกับเขา บอกว่าอุ้ยแม่สิไปฮู้หยังลูกกันดอกแม่ก็บ่ได้เรียนหลายลูกเอ้ยแม่จบแค่ป.2กับสิผ่านตกอยู่3 ปีเนาะ3 ปีครูคนใหม่เข้ามาก็ให้ตกครูคนใดเข้ามาก็ให้ตกตกอยู่แมงป.2นี่ล่ะจนเอาสิเอางัวน้อยแลกออกพุ่นละว่าซั่นว่า เอาไปเอามาครูบ่มีก็พากัน จากไปพี่น้อง จ้าคุณย่าขอบคุณค่ะ อีหลีเด้ เอาครูอันแต่ก่อนมันบ่มีเนาะมันอยู่ห้องป่าห้องเขาห้องดอยพุ่นน่ะเนาะ ครูมันแต่ก่อนมันมีอัน ไอ้มีอันเขาเอิ้นก็ตำรวจอันทหารไอ้ตำรวจชายแดนเนาะแต่ก่อนสมัยเราเป็นทหารพรานเนาะสมัยก่อนมีครูเข้ามา ครูอันทหารพรานเนาะทหารพรานเพิ่นเข้ามาเนาะแต่ก่อนแถวนั้นมันสิมีแมวมีม้งหลายเนาะแม่นบ่ อยู่เทิงเขาเทิงดอย แถวม้งสมัยก่อนแถวม้งเพิ่นก็ไปปลูกฝิ่นปลูกอันนั้นเนาะอยู่เทิงเขา เพิ่นก็มาลงมาเพิ่นก็บ่ให้ไปปลูกฝิ่นปลูกหยังเนาะสมัยก่อนนั่น ก็มา พอได้12 13 ปี อันเสด็จพ่อเพิ่นก็ให้ลงมาอยู่ที่อันลุ่ม เพิ่นบ่ให้ตัดไม้ทำลายป่า ทำลายอันทรัพยากรเนาะเพิ่นก็ให้ลงมาเขาก็จัดที่จัดทางแปลงสรรปันส่วนให้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ สมัยนั้น หลายหลายพี่น้อง ครูคนใดก็มาเอ้ยว่าซั่นว่าอันว่าคันว่าอ่านหนังสือนี่เอาความไว้ท่องอยู่ปากเป่าได้แป๊บๆๆๆๆก็ได้ว่าซั่นว่าเอากลับมาก็ ไปอยู่ป.1อีกคือเก่าเอ้าจักว่าสิอยู่ป.1ว่าซั่นแต่ก่อนก็อยู่อั่น จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะเรียนตั้งแต่อนุบาลบาล1บาล2ขึ้นป.1ป.2ก็ยังมาอยู่กำแพงเพชรเนาะ ขี้ฝุ่นเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนใช้อัน เขาเอิ้นหยังก่อนเนาะ <coughs> เอิ้นอัน โลชั่นสปริงซองแม่นบ่สมัยก่อนโลชั่นสปริงซอง กับสปริงซองเทียร่าเนาะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อน สวัสดีจ้าน้องปุกกี้สวัสดีนะจ๊ะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ <coughs> ไอไปลมเข้าปากแห้งคอว่าซั่นน่ะ เออบรรยากาศ อันขี้ฝุ่นไงกุ๊บว่าซั่นว่าสมัยก่อนเนาะหน้าหนาวเนาะแต่ก่อนหนาวเดะสมัยก่อนสมัยเมืองไทยแต่ก่อนหนาวหนาวเด้อพี่น้อง 7-8 องศาสมัยก่อนอยู่เทิงเขาตกยามมื้อเช้านี่โอ๊ยอันหมอกขาวย้อยเป็นน้ำแข็งเนาะสมัยก่อนอยู่ตามท้องไร่ท้องนาดอกอันดอกหญ้าคอมมิวนิสต์เนาะสมัยก่อนเนาะดอกเป็นดอกหญ้าน่ะน้ำเกาะน้ำแข็งเกาะขาวจนพูนเด้อ สมัยก่อนเด้อแต่ทุกมื้อนี้หาบ่มีแล้วล่ะทุกมื้อนี้หาหนาวบ่มีแล้วลมพัดแค่หนาวแค่25ว่าหนาวว่าซั่นว่า แต่ว่าอยู่นี่โอ๊ย25นี่ว่าซั่นว่า เอาว่าซั่นว่าเอาก็ซั่นน่ะพี่น้อง ก็บรรยากาศเนาะบรรยากาศเราก็พุ่นน่ะย่างอยู่สวนนี่ล่ะสิไปไสได้เวลาเราก็สิขึ้นเฮ็ดงานเนาะพี่น้องคะเอ้าพี่น้อง ได้อัน อีกอัน45วินะนะคะพี่น้อง ก็เตรียมตัวแบกโบกไม้โบกมือเด้อพี่น้องเด้อยายศรีก็สิได้เวลาไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเลยเฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะ ได้เวลาขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้ขึ้นเวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเราแล้วนะพี่น้อง ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ แล่นนะไปส่งลูกส่งเต้านะเอาโบกไม้โบกมือจ้าขอบคุณหลายๆเด้อมาน้องมาดามกลมหนาวหนาวแม่นหนาวหนาวปุกกี้ พี่ WANPEN เสียงไม่มีไอก็มันไอเสียงจนนี่แหบแห้งหมด เมื่อคืนนี้จิบไปยาแก้ไอหมดไปขวดหนึ่ง ตื่นขึ้นมาวันไหนก็มานั่งจิบยากินน้ำอุ่นๆต้มน้ำอุ่นๆใส่ขวดไว้จิบ หนาวเสาร์อาทิตย์โอ้ลุกออกจากที่นอนไม่ได้เลยต้องห่มผ้าเย็นจ้อยจ้อยจ้อย หิมะตกด้วยแหละ แต่วันนี้อากาศ7 องศาตอนเช้าขอบคุณค่ะเอาเลย bye bye โบกไม้โบกมือเร็วได้เวลาแล้วไปทำงานละขอบคุณขอบคุณผัดไทยขอบคุณคุณย่าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ bye bye ตากับปือๆนะ bye bye จ้ะไม่ได้นอนไอหลาย bye bye ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาส่งนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งด้วยจ้ะ